สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศหลังเต้ยลา หลังเวที ก็จะมีบรรยากาศเดิมๆนะครับ ขนของ คืนนี้ทำการแสดงวันนี้ทำการแสดงพระประแดงอาเขตนะครับสำหรับคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่เอกชัย 87 นี่มื้อนี้สอระลางานมื้อนี้น้องเขากับกางเต็นท์เกอร์ ว่ามันกองขี่เนาะ
สวัสดีอั่งเปา
สวัสดีครับ โอ้ยสะออนแม่ตองอูมันมาท่าถ่ายรูปคุณ
เอายกลังมานี่
เออ
มันหนักอยู่นี่นี่
ไปหาแนวทายก่อน บรรยากาศเดิมๆครับหน่อยๆ
เจอกันพรุ่งนี้พระประแดงอาเขตนะคะ
คุณแม่แล้วเตือนแล้วอะไรแม่ อันว่าจะไปนอนบ้านแม่จิตน่ะอยู่อยู่ไกลๆนี่มันว่ามันจังบ่ได้ไปไกล
แม่นว่ามื้ออื่นกันอยู่ใกล้เนาะแบบบ่ได้ไปไกล
โอ้ยมื้อนี้มื้อมื้อนี้ขับรถมาแต่อันมื้อคือมาแต่มื้อว่ามื้อว่าวานยามหกโมงแลงแหม
มาจั่งใด
มาแต่อันอุบล
ป๊าดแม่นเหรอเนาะเมื่อวานเล่นอยู่อุบลเนาะ
พี่มูลลาร้อยเจ็ดร้อยโล
เมื่อก่อน
สวัสดีครับโอ้จุงกระ
สวัสดีครับผม
อุ้ยอยากได้เสือนี่ให้นี่ไหม
มันหมดแล้วครับ พอดีมีพี่ FC ทำมาให้เฉพาะครับผมอะ
ว่าอยากได้ให้ใจบ่พร้อมเสีย
โอ้ครับผมเดี๋ยว
เห็นคนคอเวอร์แล้วเด้ล่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
เออ อยากได้อยู่
เดี๋ยวถ้าได้มาชุดชุดหน้าเดี๋ยวจะฝากให้นะครับผม
ฝากผมไปเด้อ
ครับผม
ฝากแล้วก็เขียนลายเซ็นให้ด้วยนะครับ
ลายเซ็นไม่กล้าแจก
อ๋ออยากได้ลายเซ็นคนดังเนาะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยครับผม
อ่า
ไปเงียวกับ
กระซางเอาส่วนนี้ล่ะ
นี่แหละมันคือชุดไล่งูเหลือม
เอาสรุปเป็นสุดลายงูเหลือมมันบอกว่าเป็นสุดลายเสือดาวมันบ่นี่
อันนี้งูบอกพริกนี่นี่
ฮะ
งูบอกพริก
มีเป็นตะเพชรแท้ตำบักฮุงได้เปียง
อันนี้งูเหลือมอินหมา
แปะตำบักฮุงได้เปียง
หนึ่งสอง
อหย่างคือมาสิทธิ์โพดสิทธิ์โพดแท้โอ้ยสามารถหูหูผู้ดีแท้สวัสดีคลิปด้วยนี่
สวัสดีเจ้าค่ะ
FC น้องต้น กิติพงศ์
FC น้องต้นแล้วก็ FC
บ้านฮักน้องต้นกิติพงศ์
ซาลาเปา
ฝากบ้านฮักอั่งเปานะเด้อจ้าดาวเลิศ
อันเนี้ย
ซาลาเปา
ดาวเลิศโลโลตำบัก
เอาอัน
ตำบักฮุงแต่ละเทื่อเพิ่นใส่ปลาแดกก็แซ่บนัวว่าซั่น
ใส่ปลาแดกครึ่งขวด
ว้ายแม่ มันก็เข้มตัวรู้โอ้แม่
บ่แม่นแม่แล้วตำอันเฮ็ดโรงทาน
อ๋อเฮ็ดลองทาน อ๋อ ใส่เครื่องขวดกับนัวแล้วแม่เนาะ ของเขาเปย์อยู่แล้วเนาะ
ตอนนี้เนี่ย
บ้านฮักน้องต้นกิติพงศ์ อั่งเปาอยากมีบ้านฮะอยากมีบ้านฮักอั่งเปา น้องใหญ่ไปไสล่ะ
เป็นคำถาม
ใหญ่ไปพักผ่อนแล้วแม่นบ่
ไปพักผ่อนเอ้ยพักผ่อน
แต่บ่สำบาย
บ่สำบายบ่ค่อยสำบายเอ้ยได้ให้แต่กุญแจรถมาไว้
อืม อ๋อติอ๋อ
เอ้ยพักผ่อน
อันนี้ห้องน้ำมีห้องน้ำติดหลังเวเลยนะครับผมเจ๊ปวงเจ้าท่าหยังเจ้าคือบ่อั่นเจ้าคือบ่เปลี่ยนสูทเจ้าสิไปงานอีเวนต์ต่อติ
บอจะไปกินข้าวกับ
สิกินข้าวก็ใส่สูทนี้เลยติ
เพิ่น แม่น
เอ้าออกเดตเดี๋ยวนะ
จ้า
ใส่สูทเนี่ย
จ้า นี่แหละมันสวย
อย่าว่าเถาะ
ฟังตา
แบบใดนี่ โอ๊ยคู่จิ้นเด้อพี่น้องคู่จิ้นรุ่นใหญ่จิ้นนี่นี่คักก็เข็มวัดพู้นเด้อนี่สิบอกให้
ไม่แห้งก็
อันนี้ อันนี้อันอันอันนี้คู่จิ้นหยัง เข็ม โอ้ขุม
พวงขุม
พวงขุม
ผมพวง ผมจะพาพวงไปพวง
เอาคือสมกันแท้ล่ะ เออสมกันให้ อีพ่อกับอีแม่ข้อยพุ่นไปแล้วพุ่นโอ๊ยสะออนให้พุ่นอาก็เห็นตาอั่นคู่จิ้นวัดเขมบ่ได้ให้คู่จิ้นพวงขุมพะนะ สาวเพชรพลอยมณี
กลับแล้วค่ะ
กลับไสค่ะ
นอนพักไหนคะ
จรัญหรือเปล่าคะ
วันนี้ น่าจะหรือเปล่า อีหยังอีหยังอีหยัง
ไปนอนจรัญหรือเปล่าคะวันนี้
อีหยัง โอ้ยเป็นคำถามซึ่งไม่มีคำตอบอีกแล้ว
ฝากไปเดิน ฝากไปเดินไอคอนสยามหน่อยนะ
เออ
คำถามที่แบบยิ้มได้อย่าง
เออ ไม่น่ายิ้มนี่นี่
น่ายิ้มซื่อๆ
เดินไอคอนไม่เป็นต้องไปเดินสำเพ็ง
เฮ้ยสำเพ็ง
เจอสามเพลงอยู่
พรุ่งนี้จะไปสำเพ็ง
เอาก็เว้ากันอยู่เดะว่ามื้อนี้แล้ว
หมื่น มื่อนี้อ๋อมันเปิดแล้วมันติ
คืนนี้แล้ว
เออขึ้นนี่แหละ
ก็เนี่ยเดี๋ยวก็ไปถึงก็เปิดแล้วตีสองตีสามน้องโปเต้คือได้สุดใหม่สวยแท้
ไปเลยติ
เรื่องอารามเลยเนาะ
ได้ ได้ยินว่ามีมีผู้สนับสนุนบ่
นี่อีกชุดหนึ่ง
เว้าเอาคือสิเก๋แท้
อีกชุดหนึ่งท่านได้มาอยู่
มีสีใด
แดง
โอ๊ยแดงอีกแล้ว
แดงบ่แมนแดงเป็นขามันมันๆคือของอันนี้ไหมอะ
ไผ
ของพี่ไหมอะชุดสีม่วงพี่นั่นไหมอะ
อ๋อ เป็นผ้าแบบนั้น โอ๊ย สังวยานหนังติดเขาเนาะ อันไหนมันลอยจูบบ่นี่แหม อันนี้รอคิวหยังบัดนี้นี่ไปแล้วว่ามันคือไซแท้แท้
ฮะ
มันคือไซแท้แท้ย่างไหม
ครับผมกำลังยกของ
เอาพี่จะไปแล้วนี่
แล้วอยู่ใสอีแม็กพี่อันนั้นอยู่ใสหนึ่งร้อยบาท
เวิ้นเว้อเนาะเวิ้นเว้อ
แล้วอยู่ใส คนละคน กะแหกอ๋อแหกคือแท็ก
ค่ะ
ไม่ใช่แฮกคือ โอ้กูกูเลยพลาดเลยบัดเนี่ยพลาดอะไรไอ้เปา
พลาดหยัง
จะเอาคนผิด ไปส่งแขกโอ้ไปไปหาน้องอันพี่
ไปไหน
เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันเข้าห้องน้ำ
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม
แม่อสอ
ทางได้
เฮ็ดหยัง
ใต้คลิป
เฮ็ดแนวเดียวบ่
คนเจ็ก
เฮ็ดแนวกันติเฮ็ดแนวกันติ
อันนี้การเป็นอั่งเปาค่ะ
ทำไม เอาก็ปลูกเราหน้าเวทีเราบ่ค่อยหมานเราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
เออ
เป็นสิ่งที่ดี นี่ล่ะ มื้อนี้กูบ่ได้นอนญ้อนพวงมาลัยสองพวงนี่ล่ะกูเมื่อย
ข้ามอะไร
โอ้ก็อยาก
เมื่อย
พันน่ะ
มีให้เขาจะ
เอ้ยของเจะคล้าของกับพวกเหมือนไงมีแต่แบ่งลอย
อ้าว
เอ้ยหาเบาพี่น้องว่าของเฮาพันนะของเจ้าของมันพ่วงแบ่งลอยว่าไงพันนะพันนะเนาะ
สะอ่อนเนาะ มีวาสนาได้
ของเฮายังแบ่งยี่สิบ
แบงค์ยี่สิบบรรลุนฉันบ่อยากจ่ายค่าเฮ็ดหลายนี่เฮ็ดแตกแบงค์ร้อยมา
เออ
คันแตกแบงค์ซาวก็มันต้องเสียเวลา
เอาเพิ่นเอา กับเพิ่นบอก
นับเป็นนับคิดตามแบงค์ยี่สิบเอ้ยดำแบงค์เลย
เอา คันตามแบงค์ยี่สิบนี่คันสี่พันเอายักบาท
สามร้อย
สี่พันฉันเหมาสามร้อยเอาฉันกันเองที่สุด ถ้าเป็น FC ผู้อื่นฉันเอาห้าร้อยคันคนอื่นเลยเด้บ่แม่นเกี่ยวกับในวงนี้
มืออื่นเห็ดไห้จะพ่วงให้เด้อ
ได้
บ้า
โว้ย
แสดงว่าเพิ่นหมาน
สี่พัน
บอจะไปหายืมเงินกัน
ไม่เนี่ย ถ้ากันเองเนี่ยเอาแค่นี้
เดี๋ยวไปกู้ธกสอีกจักหมื่นก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวมาเห็ดแบ่งพัน
อ่ามือนี้
ปาดมือหนึ่งเฮ็ดแบงค์ยี่สิบเนี่ยนะ
รถ รถเมล์รถเก๋งรถไถรถบิ๊กอัพหมานตัวมือนี้
โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดให้เพิ่น
อืมเห็นอยู่ดอกพวกบักใหญ่
แบงค์ แบงค์แบงค์ยี่สิบนี่อ๋อมือหนึ่งสิบ่มันมือหนึ่งแบงค์ยี่สิบมือสิบ่
แบ่งร้อยหมื่นหนึ่ง
อ๋อแบงค์ร้อยหมื่นหนึ่งได้
ผู้ลูกว่านั่นก็ได้ดอกว่าจะจะ
แบงค์ร้อยหมื่นหนึ่งพี่เอา
ขอบพระคุณพี่น้องที่จะโอนมานะคะ
บัตรรุ่นแบงค์ร้อยหมื่นหนึ่งพี่เอาสองร้อย
และช่องปุ๊กลุกและช่องพี่อั่งเปานะคะ ขอบคุณที่จะโอนมาเห็ดให้ให้รถไม่เห็ดแบ่งละหมื่นนะคะ
ถ้า
เห็ดพวกละหมื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่อันคนเจ็บเต้นก็ได้มาไล่มึงเนี่ยเขาจะมาจากอายแค่มันนี่ไปนะคนเจ็บเต้นก็ได้มาไล่มึงเนี่ย โอ้ยเนาะ
อ๋อเดินทางพี่น้องกลับบ้านกลับซองนางเอกเก๋แล้วไปว่าทางคุณเขามีหยังกัน ใช่ไหมเก๋ใส่แม่แม่เก๋เอาไปใส่ครับ
เก๋สุภัตรา
อ๋อเก๋สุภัตตา
เดี๋ยวจะพาน้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว
อันนี้เราจะขาไปเปลี่ยนชุด
นางเอกนางเอกหนังครับผม
ถ่ายรูปอยู่คุณ
ผู้จัดการสาว ตาสุดตาเบิ่งคือจั่งคนบ่ได้นอนนี่ล่ะ
ตายุ่มใส่กันแล้วว่า
อดเอา อดเอาอีกจักหน่อยเราก็ได้พักผ่อนแล้ว
เราสิได้นอนแล้ว
แม่น
เนี่ย
อดเอา
ยายต้อง
ขอนอนแบบช่ำๆเลยมื้อนี้
ยายจะต้องจีก
ฮะ
นอนแบบช่ำๆเลยมื้อนี้
ยายจะต้องจีก
ก็เป็นแอนแอนอรดีครับผม
มาหย่อนร่อนเปียก
ใครฆ่าอรดีบอก
โอเค
ไทยสันเนี่ย
มาทายหย่อนร่อนเปียกเรื่องจริงปีหน้าเท่าไหร่จะทายจะร่อนเปียก
เฮ็ดบาปเมื่อยฉัน ฉันจะทุบเธอเอามาซื่อๆฉันจะทุบเธอ
ปีหน้าเท่าไหร่ทายจะร่อนเปียก
กลับบ้านดีกว่านะ ครบสิบนาทีแล้ว วันนี้เราจะไปนอนที่ไหนกันนะ เราไปต้องไปดูช่องพี่เกนะเดี๋ยวพี่เกไลฟ์สดพี่มาดสวัสดีครับ
เจอกันสวัสดีค่ะ
ก็ซื้อกันยังเนาะ ภาคยำปอด
ภาคยำยังเกาะ
ฮะ
ยำยังเกาะ
ภาคยำปอด
ไปแต่ยำยากแค่มันหยาบคักอยู่ที่ปอดนะ
มันเก็บของแล้วพออีปอหมวยน่ะนะมิพี่น้อง
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
อีปอหมวย ก็ไปเก็บของเรียกว่ามันนิ่นจ่าค่ะ
เออบังตา เออกว่ามันกูกรีดไงเรากรีดไงก็กูอีก <laughs> กาเบิ่งเบิ่งกูแพ้มันแหมเบิ่งมันกรีดตา มันกรีดกว้างก็กูอีกแหม
เอ้ยคิดซ้ายรถผู้ใดเพิ่นใหญ่น่ะนะ
ว่ามันวงเวียนอัน
วง
อนุสาวรีย์ใช่
วงเวียนชีวิต
มานว่าบัดนี้
เกิดแก่เจ็บตายฮะ
ฮะ
อันนี้
ยังก่อ
เบิดวงบ่มีผู้ใดตาชัดเท่าอี
เฮ้ยอันนี้เราสวยอยู่
มันก็สวยมันก็งามนั่นล่ะ
ในเรื่องเพลงมันก็เด่น
มื้อนี้ว่าหมานดอก
ยิ้มกับแบบกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บไปก่อน
เส้นหนาก่อนค่ะพี่น้อง
ทางออกอยู่ไสล่ะผมหาทางออกกัน หน้างานครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วไปเข้าไปรถเราไปถามกันเจ๊มาตาพาไปนอนใส่มื้อนี้
ที่เขาจะตัดที่หลังหลังหลังค่ะคอนโดคุณแม่สุภาพบัดที่นี่เขาจะเลยปิด เขาจะเฮ็ดอันนี้แล้ว
โอ๊ย
เขาจะถมที่ถมหยัง
พากันไปนอนไส
อิหยังนี่ ไฟสปอตไลต์บ่นี่
เออ
สวัสดีครับ
สิไปนอนไสนี่
เฮ้ย บ่ทันได้เฮ็ดคลิปนำหมู่อยู่เอาไป
สวัสดีค่ะอุ๊บค่ะ เอา
อีบอีบสวัสดีครับ
เอ้ย
อุ๊บครับ
สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ
อุบอิบบ่
เออ อุ๊บกับอีฟ
ไอ้เขมไปนอนไสนี่
แล้วไปเปิดห้องระดับเพิ่นเราสิมานอนข้างทางคือเฮาบ่ได้เดะ
ไม่ใช่ บางทีเปิดห้องมันก็เปิดได้แต่มันหายากนะบางที
บ่เพิ่นสิไปหน้างาน
อ๋อพระประแดง
ระดับ
พระประแดงกับม่านรูดแล้วติดกัน
พระเอกเนาะ
พระเอกจั่งใด
ในใจเสมอน้องเก๋น้องเข็มขอบคุณค่ะ
ตัวโกงคักคัก ขอบคุณครับ
ไม่เก๋เฮียนอัน มีไอ้จิตไกลจากนี่บ่
บ่ข้ามสะพานไปก็แม่น
เราบอกไปเราบอกไป บอกเราไป
เอามายีวิวก็สิไปแหมแต่ว่าเราไปกินข้าวก่อนคือว่าสิไปสำเพ็ง
อยากไปไหมล่ะ
ไปไป
อยากไปก็เลยไปเลยไง
เนี่ยไม่อะไร
วะ
เร็วๆแม่
เอาเร็วๆเอาสามตะก่อนจังเร็วๆ
จังไปเต้นน้ำเขาแน่จัง
โอ้
หนึ่งสอง
หนึ่ง
เดี๋ยวสามสอง
อืม
โอ้
หนึ่งสอง
สองสองแข่งจบกันพอดี
มันแม่นสิตัว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สองคนนี่อายุร่วมกันประมาณ อันสร้างกรุงรัตนโกสินทร์
อุ้ย
หนึ่งร้อยปี
อุ๊บกับอีฟค่ะ
สวัสดีครับ อุ๊บครับ
สวัสดีค่ะอีฟ
อุ๊บอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่ออุ๊บ
แอปค่ะ
อุ้ย
เอามีพร้อมไหม
อันนี้ยังวะเนี่ย
อ๋อม
อ๋อม
พร้อมกับเก็บ
บอมันบอมันบอลงบอใหม่ๆ
อุ๊บแอบ
อีฟ
อุ๊บอิบออมออฟแอป
อ๋อมแอบ
แอบมันนะ
แอปอ๋อมันลงต่องงบอไปออันบอใหม่ๆเด้
ออฟแอป
ไปกินข้าวใส่มาเนี่ย
เอาแถวนี้ไตตัว
ไป
อ่ะ
ไปเฮาไปหากิน
นี่ดิเซเว่น
ขอบคุณอั่งเปานะคะ
ข้าว
พี่อะไรอั่งเปา
มีเสิร์ฟขายปลา
ที่ลอนดอน
พี่รอนดอนนะคะ
จาก US
อุ้ยแบบว่า
เอาเดี๋ยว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 
แบบว่าตกใจ
ตื่น
เดี๋ยว
แบบว่า
ตันดังบ่ใหญ่
เดี๋ยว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 
เออ
น้ำตาอะไรบอ
สสรุปคืออะไร
เคยบอกกับอั่งเปาว่าเคยบอกกับอั่งเปาว่า
ฮะ
ลอนดอนนี่อยู่อังกฤษแม่นบ่
อยากมี
แมนจ้า
ซื้อแล้วซื้อลอนดอน
ไม่ลอนดอนก็คืออังกฤษไง
อ่า
ลอนดอนน่ะอังกฤษ แต่แกน่ะชื่อลอนดอน
แล้ว
เออ
เอาซื้อแล้วติลอนดอน
แมนแล้วซื้อลอนดอนอยู่ประเทศ US
ไปบอกจะแล้วว่ามันนี่เจ้าเพราะว่าเจ้าจะต้องได้มาอะไรมันนี่
ผู้ใดเป็นอย่างสัว
อีเหลีย
แบบว่าเคยบอกกับอั่งเปาว่าอั่นเคยบอกกับอั่งเปาว่าอั่น
ผู้ใดเป็นอย่างสัว
ตายแล้วกินบ่ได้
ว่าอยู่
ไอ้
แล้วพี่น้อง
ว่ายังเกาะ
ส่วน
น้องเอา
ว่าอยากได้มาไล่ออนไลน์แต่ว่าแต่ว่าอั่น
เอ้า
ใช่ว่าว่างไหน
เคยบอกว่าเออฉันอยากมีมาไล่แบบว่าอั่น
เหมือนเราอยู่ในเทคเลยอ่ะ
แบบว่าอุ้ยจริงๆไหมแบบว่าอ้ายมีสบายหนาไหมที่
เออ ใช่ก็
ได้อีหลีอะ
ใช่ก็บอกตอนแล้วว่ามือเจ้าต้องได้
เออ
ฉันฉันคือบ่ได้
มาอะไรเห็นบ่ เจ้าก็ได้อยู่
ฉันคือบ่ได้
มือเจ้าก็ได้แล้ว
เออ
เอาผู้ใดเข้ามา
โอ้โดนมาเจียมน้ำให้พี่น้อง
ผู้ใดเป็นอย่างสัว
น่ารักทุกคนเลย
คุณมาเจียบนำครับนะครับ
โอเคค่ะป้าไปหาเขาวกินก่อน
ครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณเข้ามาความแพงขอบคุณทุกทุกๆท่านที่ติดตาม
ขอบคุณพี่พี่รอนดอนนะคะจาก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
USA
USB
ขอบคุณพี่ยู
โอ้ USA ว่ามัน USB
เขาสิเหยียบ
เอา USB เนี่ยตัดบ่
ขอบคุณพี่ USA จากลอนดอน
จากพี่ลอนดอนจากยูเอส
ค่ะ
อ๋อพี่ลอนดอนจาก USA ขอบคุณแท่นน้องเก๋นะครับ
จากยู
อ่า
บ่ได้
จากยูเอสดี
ขอบคุณคุณแม่น้ำเพชรจาก
อยากขอบคุณน้ำเว้ย
โอ้ยอยากขอบคุณแม่นำเพชรให้
อยากขอบคุณคุณแม่น้ำเพชรกับพระเอกเขมให้
บ่เคยได้บ่ค่อยได้ขอบคุณเลย
เนาะ
ครับ
ตะกี้เก๋ใครใดเด้บัดนี้เก๋บ่ได้จักเที่ยเลยเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เป็นน้ำไอ้เข็ม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังไปน้ำกัน
เอาบ่ได้บ่รู้กูสิไปนำไอ้เข็มดอกคัน
โอเคปะปะ
อ่ะขอบคุณก็มาความแพงขอบคุณทุกทุกการติดตาม
บ่แม่นผู้เที่ยผู้เที่ยที่ว่าไลไลฟ์สดอัดคลิปร้องเพลงคู่กันจั่งซี้นะ
อ๋อ
นี่
มางามแท้ลานางฟ้ากะบ่ท้อมีแฟนแล้วบ่นอน้องรจนาโยโยโย
อย่ามาปากว่าเอาหยังบัวป้าป้าไปกินข้าวไปกินข้าว
เอามา
ไปกินข้าวพี่น้องเอาไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
อ่ะ ไปไปไปน้ำกลนไปกินข้าวป่ะ
กดไป
โอ้ยเอาบ่อ่างเปาก็ขึ้น
เอาสิออกได้หรือนี่
อ่างเปาคือน้ำกลนบ่เนี่ย
เอาปะ
เดี๋ยวรถไปบ่หรือย่างไปนี่
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาก็กินข้าวก็เอารถไปตัว
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สิย่างไว้จังได
อืม